ทานพระพรมงคลเสด็จประทับบนพญามุสิกะเป็นราชพาหนะเสด็จไปณสถานที่แห่งใดเงินทองเพชรนิลจินดาก็ผุดขึ้นมารองพระบาทแห่งพระองค์พระองค์ทรงเม บุตรทั้งสองขอให้มั่งคั่งไปด้วยทรัพย์สินเงินทองทั้งยศถาบรรดาศักดิ์ธุรกิจอาชีพเจริญบารมีเสด็จประทับเทียบณมณฑลลานพิธีวัดภูกุมเข วันติตวาจริยปาทังเมสการิยะสัพพินททายังสัพพโทสังวินัสสันติสเหสุรังปทวสังวิสุทธิเทเวสัพพทิพยะสังไขมันตุประสิทธิโอประภูมิธรณีพระคุมภารีตังปยะกันตุอโรคเยนะสุเขนะจะปัจฉิมสมิงวิรูปโคจามหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเท อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะพายัสมิงนาคาจา มหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะอีสานสมิงยขาจะมหาราชาทิสาภาเคโทจะพระมโนจะไสยทิทังทิโตจะสุรโคจะเทวาเสโทจะเทวะปุญญโกจะเอเตจัตตารุเทวามหาเทวาพุทธปัสสนาธรรมปัสสนาสังฆปัสสนาพุทธครวตาธรรมครวตาสังฆเทวาเสโทจะเทวะปุญญโกจะจรังวาทิตังวาทิตังวานิสนังวาสยานังวารติงวายทิวังวาสัพพทาตังรักขันตุจะมหาเทวันติ ทั้งเทพยดาเจ้าทวนทุกสถานพิมานแมนแดนสวรรค์ตั้งแต่ชั้นดาวดึงถึงสิบหกห้องช่องชั้นฟ้าคุ้มครองและป้องกันสัพพยันตรายอย่าได้มากล้ำกลายในพิธีมงคลนี้นะโม อันว่านมัสการข้าพเจ้าจะอ่านองค์การเชิญเทพเทวาทั้งหลายพระนารายณ์เป็นอธิบดีพระอิศวรผู้มีศักดาเดชเป็นจอมมงกุฎเกศเกิดเลิศเกิดเลิศพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระสุริยันจันทร์เจ้าทั้งสิบสองพระองค์อันทรงมเหสุวรรณามข้าพเจ้าจะขอยอกรขึ้นเนื้อเสียนต่างทูบข้าวตอกดอกไม้พระปุพาช่อคันตวาราวรชรบวรราชวัตรธงฉัตรธงชัยพรประสิทธิมนยฤทธิ์จงประสิทธิ์แก่ก้อนเชิญเทพยดาทุกชั้นฟ้าทุกราศีขอเชิญทวยเทพทั้งหลายให้แจ้งประจักษ์ตามหลักการอันพระสยมบรมยานพระอิศวรพระนาราสักกะเทวราชพรหมาธิราชเจ้าท่านท้าวมาตุรีท้าวมารีวราชศาสนาไตรตรึงอัญเชิญถึงท้าวมหาพรหมท้าวกบิรพรหมพระพรหมผู้ที่เหมาะสมกับงานพิธี นอกจากนี้มาในวันนี้ด้วยเถิด ใช่แต่เท่านั้นท่านท้าวชมพูทวีปเจ้ากรุงพารีพระภูมิเจ้าที่ที่เรื่องอำนาจเมื่อได้ยินเสียงก้องร้องประกาศด้วยใจท่านพระพิรุณอันมีพระเดชพระคุณที่ยิ่งใหญ่ข้าพเจ้ามีใจภักดีศรัทธากล้าทั้ง เฮ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโหติโรกนาทังปิปูชยามินะโมเมสัพพพุทธานังภูมะเทวานังนาคานังทูปะทีปจัปปุพังสกการวัฒนังโสปปัญชนะสัมปนังสาเรนังโภชนังอุทกังวรังสัพริวรัง
จิตคิดมุ่งเจ้ากรุงพารีพระภูมิเจ้าที่ชัยมงคลเทวดาทั้งหลายเหล่านาคามากมายอันมีท้าววิรูปักโขนาคราชเป็นเขาเป็นประธานจงอย่ารำไรเร่งให้เต็มใจจัดสรรถวายเหล่านาคาเทวันทุกท่านที่เสด็จมาได้จัดเครื่องบายสีจัดเข้าอันดับสามสักการะเหล่านี้ด้วยความปิติยินดีและอิ่มหนำสำราญด้วยเถิด สาธุพุทธเตเชนะธรรมเตเชนะสังฆเตเชนะอินทเตเชสังฆังอาราธนาพระสังฆเจ้าเปิดโลกพุทธังบังเกิดธรรมังบังเกิดสังฆังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูวิโสทายิสาสเนโตเทวินโททิพะจักขุงวิโสทาพระพุทธเจ้าสั่งหมายเปิดหูเปิดตาเปิดอายตนะทั้งหก เปิดรูปขันธ์ทั้งห้าเปิดธาตุทั้งสี่เปิดอินทรีย์ทวารเปิดอาการสามสิบสองเปิดรูปเปิดนามเปิดทานศีลภาวนาเปิดครูบาอาจารย์ผู้มีคุณเปิดบุญกุศลอันมากนักเปิดบุญญาบารมีเปิดสิริมงคลเปิดลาภผลพูนทวีเปิดเศรษฐีผู้ใจบุญเปิดหนุนดวงชะตาเปิดให้มีอายุที่คามั่นยืนยาว เปิดให้เข้าถึงธรรมอันประเสริฐเปิดให้บังเกิดความสำเร็จทุกลังเอตัสมิงรัตนตยสมิงสัพปาสาธาเนเจตโสขอมนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไม่แผ่วพานให้ทรัพย์สินเงินทองมากองเถิดลาภยศเกิดสมดังจิตอธิษฐานคิดสิ่งใดให้สมหวังดังปณิธานทั้งเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องกิจการครอบครัวให้มีความสุขความเจริญมั่นคงเถิดภวตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว ตุเต
เรียนเชิญเจ้าหน้าที่ได้ยกพาน และก็เรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านดรฉลาดขามช่วงท่านหัวหน้าส่วนราชการร่วมกับท่านผู้ราชการนะครับ
อิติปิโสวิเศษเสเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธังปริตตัมพนัมมะเอ ติปิโส วิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติยัสสานุภาวโตยขาเดวะทัสเสติทิงสนังยัมหิเจวาริชันตุรติติมมตติโตสุขังสุปติสุโตจาปาปังกิติรปัสสติเอวมติกุณุเปตังปริตตัมบนัมมะเหอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังนัมมะเห
ครับเมื่อขั้นตอนพิธีเสร็จเรียบร้อยนะครับ จึงจะได้อนุญาตให้ทุกท่านเข้ามานะครับได้จับได้ปะโขนาคราชณวัดภูคุ้มข้าวตามขั้นตอนนะครับ ซึ่งทาง พิธีพราหมณ์นั้นก็ได้เสร็จสิ้นลงได้นำรถบริการเครื่องเสียงน้ำดื่มนะครับ ทุกอย่างทุกอย่างเข้ามาขึ้นได้ถูกโฉลกโชคชะตาของเราท่านทั้งหลาย ก็คงจะได้สำเร็จ ตามความมุ่งมั่นปรารถนาสืบต่อไปนะครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับผมครับ ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะในลำดับต่อไปนะคะจะเป็นพิธีเปิดเฉลิมฉลองและบวงสรวงองค์ปู่วิรูปักโขนาคราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญ ท่าน
กับผมนายอนันต์ยุบลศรีนายกเทศเทศมนตรีตำบลคำนุนุนามมาเป็นประธาน ในงานบวงสรวงวิรูปักโขนาคราช และ ท่านในครั้งนี้ครับ ฮัลโหล ไม่เป็นตั้งแต่เป็นหนังสือปุ้ย ในนามชาวตำบลคำพะอุงอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด ขอรายงานความเป็นมาในการจัดงานในครั้งนี้ ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การตำบลคำพะอุงให้ รายงานจังหวัดร้อยเอ็ดประสานกรมทรัพย์ธรณีเข้าบริเวณ ความสูง สองร้อยสิบ เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง ต่อมา กองทุนซากดึกดำบรรพ์ ได้สนับสนุนงบประมาณปู่วิรูปักโขนาคราชเพื่อ สถาปนาพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ไว้ เป็นที่พึ่งพิงของผู้คนทั่วไป ณบริเวณมรดกธรณีคำพะอุงใจพระทองตำบลคำพะอุงอำเภอโพชัยในนามจังหวัดร้อยเอ็ด ส่งผลประเภทรวมใจแก้จน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะนั้นคือท่านพิฆเนศตะพวงได้มาตรวจราชการนำว่าพื้นที่นี้มีศักยภาพเป็นแหล่งท่องเที่ยว สร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กกว้าง หก เมตร ระยะทางยาว เก้าร้อยพงได้ประชุมให้ ราษฎรทั้งสองข้างถนน สิบสี่ รายยินยอมทำการ จำลองการท่องเที่ยวคำพะอุงจ้ายภูร้อยเอ็ดพร้อมทั้ง เปิดงานบวงสรวงองค์ปู่วิโรปักโขนาคราช และ เยี่ยมชมแหล่ง
ครับแจ้งคนที่รับเตรียมตัวหน่อย รู้อยู่แล้วเนาะ
ค่ะท่านอื่นๆนะคะ ขออนุญาตให้มาเตรียมตัวด้านหน้าเวทีเลยนะคะ เคนจรบุลง หกนายบุญศรีเสียงคาทองคา เจ็ดนางทัศนีแจ้งสุข นาทองคำ เก้านางรำดวนอินโคตร สิบนางประณียุบลศรี สิบเอ็ดนางสาว สิบสามนายเสาถไหวสิน ห้านายสมจิตเหล่าชลา
มันบ่เคยเนาะ ครับ
แล้วก็ท่านอนันต์ยุบลศรีนายกเทศมนตรีตำบลคำพะอุงนะครับ ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลคำพะอุง ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ทุกๆท่านนะครับทั้งในระดับจังหวัดและระดับอำเภอ ท่านหัวหน้าหน่วยงานท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน และบรรดาผู้ที่มีจิตศรัทธาที่เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ทุกท่านนะครับวันนี้ รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็มีผู้นี้ท่านนายกเทศมนตรีอนันต์ ตำบลคำพะอุง ได้กล่าวรายงานนะครับก็ทำให้สิบล้านปีแล้วนะครับซึ่งเป็นยุคเดียวกับช่วงที่ไดโนเสาร์ครองโลกพวกเรามีใครเกิดทันไหมเนี่ยก็จะมีแหล่งที่เป็นเขาเรียกแหล่ง ธรณีวิทยาในเชิงนี้ ค่อนข้างเยอะอย่างเช่นบริเวณภูกุ้มข้าวแห่งนี้ก็เป็นแหล่งของหอยโบราณของ กาฬสินธุ์เนี่ย ที่บัวขาวก็จะมีแหล่ง ปลาโบราณ ที่ เป็นอำเภอคำม่วงอำเภอสหัสขันธ์ทางนู้นแล้วก็ชมนะครับ ก็เป็น แหล่งที่สำคัญของ ประเทศไทยแล้วก็ห้วยเดื่อที่โนนทัน จังหวัดหนองบัวลำพูแหล่งภูเวียงที่อำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่น แล้วก็แหล่งภูกุ้มข้าวอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ส่วนแหล่งที่พบที่สำนักสงฆ์ภูกุ้มข้าวสมบูรณ์แล้วก็มีมากที่สุดในประเทศไทยด้วย อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าในส่วนของแหล่งธรณีวิทยา หอยน้ำจืดสองฝายุคครีเทเชียสเนี่ย เราสามารถที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะครับ แล้วก็ประกอบกับศรัทธาที่อยู่เคียงคู่กับคนไทยโดยเฉพาะภาคอีสานของเรามาช้านานนะครับผู้ที่นับถือศาสนาพุทธก็ก็จะมีความเชื่อใน เรื่องของการก่อสร้างพญานาคองค์ปู่วิรูปักโขนาคราชเนี่ยมีการก่อสร้างไว้ที่บริเวณสำนักสงฆ์ภูกุ้มข้าวแห่งนี้นะครับแล้วก็เกิดความศรัทธาแรงกล้าของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนนะครับได้เสียสละกำลังแรงกายแรงใจและก็เสียสละกำลังทรัพย์กันเพื่อให้องค์ปู่วิรูปักโขนาคราชเนี่ยเป็นที่สักการะบูชาของประชาชนผู้มีจิตศรัทธาอันเป็นกุศลนะครับแล้วก็ ส่วนนี้ก็เป็นองค์หนึ่งนะครับที่จังหวัดกำลังดำเนินการก่อสร้างแล้วก็ใกล้เสร็จแล้วเนี่ยอยู่ที่อ่างเก็บน้ำธวัชชัยนะครับอันนั้นเรียกว่าองค์พญาศรีสุโธนาคราชเป็นแหล่งรวมศรัทธาของ
นอนเสร็จแล้ว ตื่นดึกขึ้นตัวนี่
พี่น้องประชาชน
เอ๊ะ
ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดของเราชาวบ้านภูเขาทองนะครับแล้วก็พี่น้องชาวตำบล
เออ
คำพะอุงที่เป็นส่วนสำคัญในการสนับสนุนส่งเสริมพัฒนาภูกุ้มข้าวพัฒนาตำบลแห่งหนึ่งที่เรา ที่จังหวัดร้อยเอ็ดจะได้ ให้ความสำคัญในการที่จะพัฒนามาเพื่อที่จะผลักดันนะครับให้ ได้มีการทำนะครับก็รับจะไปดูให้แล้วก็เร่งดำเนินการให้สำเร็จครับในส่วนของถนนที่จะเข้ามายังสถานที่แห่งนี้จำเป็นครับถ้าเข้ามาสะดวกเนี่ยนักท่องเที่ยวหรือประชาชนทั่วไปเขาก็คืนอีกรางวัลต่างๆนะครับสองสามสี่ห้าหรือว่ารางวัลเลขท้ายต่างๆเนี่ยก็แล้วแต่กำลังดวงของท่านนะครับแล้วแต่โชคของผู้ที่มากราบไหว้บูชานะครับก็ฝากว่าต้องมีเรื่องราวของการแก้แก้แล้วทำให้ชาวบ้านของเราเนี่ยมีรายได้ด้วยนะครับมีรายได้จากการการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ทำให้คนในพื้นที่ของเราเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ก็วันนี้ได้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับอำนาจแห่งองค์ปู่วิรูปักโขนาคราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขจากโรคภัยและภยันตรายทั้งหลายและสำลิดผลในสิ่งอันพึงปรารถนาโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนตลอดปีนี้และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำลังจะมาถึงนะครับขอบคุณครับ
ลูกโป่งรอก่อนนะคะ
ทดลองก่อน
ยืนรอตรงนั้นเลยค่ะ
ครับผม เปิดงานบวงสรวง
ขอทุกคนนับถอยหลังพร้อมกันนะคะ ห้า สี่ สาม สอง
โอ้ย เหรอปอดบ่
ในโอกาสนี้นะคะขอ เชิญท่านผู้สลัก
โอ้ น้าแมวแม่ น้าแมวมาปล่อยไหม น้าแมวมาปล่อย
ได้มาถ่ายภาพร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้านหน้าองค์พญาวิรูปักโขนาคราช
โอ้ ลงแล้วขึ้นมาอีก
เชิญค่ะ
โอ้โตนภูบ่นี่ แล้ววันที่
ครบทุกท่านแล้วนะคะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านผู้ว่าเป็นอย่างสูงค่ะ ลำดับถัดไปนะคะจะเป็นการแสดง ของ น้องๆนักศึกษาจาก วิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดกาฬสินธุ์เรียนเชิญค่ะ
<laughs>